มาดำๆ เช็ดหน้ากันหน่อย นะทำความสะอาดหน้ากันหน่อย เนี่ยมีขี้ตา มีขี้ตาด้วยไหนดูไหนดู อุ้ยมีขี้ตามาเช็ดหน้า ดีๆดีๆมาเลย จะได้สะอาดสะอาด อุ้ยดูนี่ดูผ้าดังปิ๊ดเลย ไม่ต้องเลียแล้วสะอาดแล้ว
คุณถ้าย้ายแบตขึ้นนะ เอารสช็อกโกแลตไหม
สีนิน
เอารสสตรอเบอรี่ไหม
สีนิน อ่ะ มาชาหอม ดำๆทำแล้วนี่ชาหอมบ้าง เห็นไหมเช็ดตัวกัน <laughs> ชาหอม ชาหอมดำๆเห็นไหมเช็ดตัวแล้วสดชื่น เห็นไหมสดชื่นไหม สดชื่นไหม อ้าวนี่ก็นั่งเลียไม่เลิกเลย ทำไมต้องเลียตัวเนี่ย สดชื่นอ่ะ ช้างหอมสดชื่นไหม แบ็คโฮมันดื้อนะเนี่ย โอ้โหตั้งแต่หายนี่แบบ เอาใหญ่แล้วเนี่ย ลงมาเลยลูก จะไปไหน มาลงมามาเช็ดตัวก่อน มา ออกแนวดื้อๆเนี่ย โอ้โหไปไหนไปไหนขึ้นหลังคาอีกแล้ว มาลงมา มาลงมาลูกมา มาเช็ดตัวกันก่อน มา มาลงมาลูกไปไหน มาลงมา มาลงมา ไม่ลงมาเดี๋ยวไม่รักนะ ไม่รักแล้ว อยู่เฉยๆนี่ตัวอื่นก็ ไปไหนไปไหนนี่มาเช็ดก่อน ตัวอื่นก็ทำกันหมดแล้วนะ มา จะได้สดชื่นนี่จะได้สดชื่นนี่ตัวอื่นก็เช็ดกันหมดแล้ว เพื่อนมายืนมองเห็นไหมลูก พี่เพื่อนมายืนมอง เพื่อนกัน ไปไหนจะตามพี่เหรอ ตามพี่สินินเหรอ พี่สินิน พี่สินินไม่กลับบ้าน ไม่ต้องตามพี่สินินไปนะ พี่สินินเขาโตเป็นหนุ่มแล้วจะไปไหนก็ได้ อ่ะตามอีกแล้ว ตามอีกแล้ว สีนินไปไหน สีนินไปไหน อ้าว สีนินข้ามไปแล้ว สีนินข้ามไปบ้านหลังนู้นแล้ว ไม่ไป ไม่ไป กลับเลย กลับ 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 กลับเลย ไป กลับมา มา ลงมา โดดลงมา เนี่ยพอหายก็ดื้อเลย อ่ะ รับเล็บ ไหนดูเล็บสิ เอ้ย กรงไก่อย่าเข้าไป กรงไก่นะ อย่าเข้าไป ออกมาแล้ว ชานม โอเลี้ยง อะไร อะไรใบชา ใบชากินกี่รอบแล้วเนี่ย ไม่เอาไม่แย่งเขาใบชา เอา ลีโอก็ขึ้นมาแย่งอีกแล้ว กินวันละกี่รอบเนี่ย มาดำๆขึ้นมา ขึ้นไหม กินกับเขาไหมลูก อือหือ ชาอุ่น ชาอุ่นขนสวยมากเลยเนี่ย พอเช็ดตัวแล้วสวยมาก ไหนหันหน้าดูหน้าหน่อย โอ้โห ออกแนวดื้อ ปีนหลังคาทุกวัน